ซินแสเข่งหมอดูเข็มทิศทองคำผ่าดวงวิเคราะห์สาวใจโหด จิตวิปริต ฆาตกรต่อเนื่อง จุดจบสุดท้ายไปไม่รอด แอมสรารัตน์ สิวุฒิภรณ์ วัย สามสิบหก ปี สาวแปรปรวนคนสองอารมณ์ ดวงตาแววอาฆาต จิตใจโหดเหี้ยม อาจทำงานเป็นทีม หรือทำเพียงลำพัง ฆ่าอย่างเลือดเย็น ปากปราศัย น้ำใจเชือดคอ กับคนรอบตัว โหดเหี้ยม การกระทำดุจเพศชาย ร้ายลึก เพราะในดวงชะตา มีความอิจฉา ริษยาอยู่ในจิตใจ อีกทั้งเรื่องเงินที่มีผลเป็นลบ จึงวางแผนลงมือ ทำหวังได้เงินจึงกลายเป็นเรื่องปกติ ซินแสเข่งหมอดูเข็มทิศทองคำ อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ผ่าดวงวิเคราะห์ สาวโหด ฉายาฆาตกรต่อเนื่อง แอมสรารัตน์ สิวุฒิภรณ์ วัย สามสิบหก ปี เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบจากการพฤติกรรม การกระทำ เรื่องนี้อาจไม่ได้ทำงานคนเดียว เพราะดวงชะตาวันเกิดบ่งบอกถึงการกระทำต้องทำงานเป็นทีม และมีผลประโยชน์ที่ต้องแบ่งกัน จากช่วงระยะเวลาที่ผ่านมากับเหตุการณ์หลายครั้งหลายคราที่เกิดขึ้น มาจากการกระทำที่บ่งชี้ว่ามาจากวันเดือนปีเกิด บ่งบอกถึงความใจเย็น และในดวงชะตาเป็นคนเบียดเบียน ชอบหาเรื่องใส่ตัว ในเรื่องของความคิดวิปริต คิดหาเรื่องใส่ตัว สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับตัวเอง ประกอบกับอาจมีผู้บงการและการกระทำที่ง่าย กลายเป็นเรื่องปกติ ทำงานได้ผลอย่างต่อเนื่องกับเรื่องที่ตนเองกล้ากระทำ จึงเป็นพฤติกรรมที่หยุดไม่ได้ จากลักษณะโง่เฮง ความผิดเพี้ยนทางอารมณ์ และจิตที่ผิดปกติ กล้ากระทำในที่สาธารณะ บ่งบอกถึงความเหี้ยมโหด และประกอบกับฐานะการเงินที่มีผลกระทบเป็นลบ ให้สูญเสียตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถึงปัจจุบัน มีผลให้เห็นเด่นมากขึ้น และเป็นปีที่มีผลทำให้เรื่องชัดเจนมากขึ้น บวกกับการกระทำถี่มากขึ้น เพราะความย้ำคิดย้ำทำ ทำเหมือนปกติ และดูว่าง่าย จึงกลายเป็นเรื่องที่ให้ร้ายกับตนเอง สร้างความขัดแย้ง ก่อให้เกิดศัตรู จนกลายเป็นคดีความ และถูกตำรวจจับกุมดำเนินคดีได้ในที่สุด เมื่อถึงจุดสิ้นสุดของการกระทำในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นปีที่มีผลกระทบรุนแรงมากขึ้นถึงที่สุด สี่ เท่าด้วยกัน จากเดือนมีนาคมและปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบกับปีเกิดของเธอ สองพันห้าร้อยสามสิบ และเดือนเกิดของเธอคือเดือนมีนาคม เมื่อรวมกันแล้ววิเคราะห์ว่ามีผลกระทบกับเธอรุนแรงมากขึ้นถึง สี่ เท่า จึงต้องคดีความ อีกทั้งเดือนเมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายของชีวิตของผู้กระทำความผิด เป็นเดือนแห่งจุดจบฆาตกรต่อเนื่อง เพราะจิตวิปลาส สะท้อนความเป็นผู้ต้องหาเป็นคดีความ เพราะเป็นเดือนที่มีผลกระทบต่อดวงชะตาชีวิตของเธอถึง ห้า เท่าด้วยกัน และถูกตั้งข้อหาเป็นฆาตกรต่อเนื่อง และจากนี้ไปเรื่องนี้จะมีผลคดีความกระทบที่รุนแรงต่อเนื่อง สิ้นสุดไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในกรณีข่าวนี้ ซินแสเข่งเชื่อว่าจากดวงชะตาของผู้กระทำความผิด งานนี้ต้องมีผู้บงการการกระทำหรือทำงานเป็นทีมอย่างแน่นอน
ติดตามข่าวจาก Bangkok Hot News แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ